ຢ້ານມີຫຍັງແບບມັນມາໄລ່ຫຼັງເຮົານະ. ເຮີ້ຍ ເອົາ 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 ເອົາ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແມ່ນຫຍັງວະເມື່ອກີ້ນີ້ ເງົາດຳໆ ຕະຄຸ່ມຕະຄຸ່ມທຸກຄົນ. ຫຼຽວໜ້າຫຼຽວຫຼັງ ວອກຊ້າຍວອກຂວາຢູ່ນີ້. ໂອ້ຍ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ຫຍັງວະ? ຫົວໃຈກູຊິວາຍຫ່າມຶງເອີຍ. You scare me. ເຈົ້າຢ້ານຂ້ອຍບໍ່? Neighbor ເພື່ອນຂ້າງບ້ານເນາະ. ໂທດທີ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕົກໃຈ. ເຈົ້າມາເຮັດປີຫຍັງໃນເວລາຕອນກາງຄືນແບບນີ້? ເຂົາຖາມເຮົາເນາະ. ຂ້ອຍກໍຕອບໄປວ່າ ມື້ນີ້ ອໍ ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ຂ້ອຍຕ້ອງເອົາຂີ້ເຫຍື້ອອອກມາຖິ້ມຂ້າງນອກ. ອໍ ໂອເຄ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ແຕ່ວ່າໃຫ້ລະວັງແດ່ເດີ ມັນຈະມີພວກອັນທີ່ແບບບໍ່ເຕັມອັນນັ້ນຍ່າງປົນເປຍຢູ່ແຖວໆນີ້. ໂອເຄ ລາວມາເຕືອນເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າມຶງມາເຕືອນ ໂອ້ ມາເຕືອນດີໆກໍໄດ້ ມຶງເຮັດໃຫ້ກູຕົກໃຈນະ ຫ່າເອີຍ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຕົກໃຈອະ. ດົນຕີກໍເປັນຕາຢ້ານເວີຍ. ໂອເຄ ຮຽບຮ້ອຍ. ຈັ່ງໃດຕໍ່ ກັບໄດ້ບໍ່ນີ້ໄດ໋? ມີຫຍັງໂຜ່ມາອີກບໍ່? ອຸ້ຍ ໂອ້ຍ ເອົ້າ ແມ່ນຫຍັງ? ເຮີ້ຍ What? ແມ່ນຫຍັງທຸກຄົນ? ໂອ້ຍ ເລືອດ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຂົນລຸກເດ້ນີ້. ເຮີ້ຍ ແມ່ນຫຍັງວະ? ໂອ້ຍ ເวลາເຮົາແລ່ນມັນມີສຽງເວີຍທຸກຄົນ ເນີ້ຍ. ອຸ້ຍ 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 ຍັງ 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 ເອີຍ ເອີຍ ມີຄົນໄລ່ ມີຄົນໄລ່ ຕາຍ ມີຄົນໄລ່ ເຮັດໃດວະ? ໂອ້ຍ ມີຄົນໄລ່ທຸກຄົນ ມີຄົນໄລ່. ໂອ້ ຕາຍ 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 ມັນໄລ່ແທ້ຂ້ອຍ. ແລ່ນ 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 ແລ່ນ. ໂອ້ ຕາຍ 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 ມັນໄລ່ຂ້ອຍຢູ່ຕອນນີ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ สบายดีเนาะทุกคน สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Garbage Take Out Day นั่นเองเนาะ ก็คือความหมายว่าให้เฮาเอาขี้เหงื่อออกไปถิ่มข้างนอกนั่นเองเนาะ <laughs> มาเบิ่งซิว่าเกมนี้มันสิมีเนื้อหาเป็นจั่งใดเนาะ ฮู้แต่ว่าข้อยเห็นประมาณว่า ให้เฮานี่นะ เอาขี้เหงื่อออกไปถิ่มข้างนอกอาคาร นอกฮ้านเฮา นอกเฮือนเฮาแหละ นอกตึกเฮา แต่ว่าทีนี้เฮาก็ต้องมีความระมัดระวังเนาะ เพราะว่าเวลาทุกเทื่อที่เฮาเก็บขี้เหงื่อออกไปถิ่มหั้นนะ มันจะมีพวกคนแปลกๆหั้นแหละ ที่แบบจะมาหาเรื่องเฮา บ่ว่าจะเป็นพวกคนโรคจิต หรือว่าพวกสิ่งลี้ลับอีหยังต่างๆนะ โอเค เฮาบ่เว้าหลายเรื่องเนาะ เฮาไปเล่นพร้อมๆกันเลยเนาะ Let's go. ข้อยต้องการที่จะเอาขี้เหงื่อไปถิ่มให้ทั้งหมดเนาะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ เอ้า หยิบจั่งใดวะ เฮ้ย เดี๋ยววะทุกคน เดี๋ยวข้อยขอเบิ่งก่อนว่าจั่งใดวะ กดจั่งใดวะ กดเมาส์ขึ้นแนม ชิฟแม่นแล่นเนาะ Interact อ๋อ L ตัว Alternate อันนี้ดีกว่า ซูม อ๋อ นี่ซะ เอาแล้วเฮาสิถิ่มไสวะ คือว่าได้ยินว่าจุดหมายคือให้ถิ่มอยู่อันตู้คอนเทนเนอร์น่ะ โอ้ย ดนตรีมันเสียวทุกคน เป็นตาย้านแท้ ไปตู้คอนเทนเนอร์อยู่ไสวะ โอ้ย ข้อยเลยเสียวเด้เนี่ย แม่งให้ถิ่มอยู่ไสวะ เฮ้ย เดี๋ยวๆ คือเหมือนข้อยได้ยินหยังสักอย่างเมื่อกี้นี่ โอ้ย ข้อยบ่กล้าไปว่ะทุกคน โอ้ย มันไปถิ่มอยู่ไสล่ะ ไปบ่ได้ ทางนั้นไปบ่ได้ มันบ่ให้ไป เอ้า บ่ให้ไป สรุปมึงสิให้กูถิ่มอยู่ไสนี่ ถังเหี้ยอยู่ไสวะ โอ้ <laughs> ไปได้ไสทางนี้ ว่าสิให้เฮาถิ่มไกลปานนี้ โอ้ บ้าบอคอแตก ไกลเกิน ให้มาถิ่มอยู่พี้ เฮาแล่นได้ค่อยๆ เฮาแล่นก็บ่ได้ไวทุกคน ช้าๆหนึ่งเฮาแล่น เฮ้ย โอ้ย ตกใจรถซื่อๆ ห่าเอ้ย หลอนถึงขั้นตกใจขนาดนี้ โอ้ <laughs> อ๋อ เราต้องเอาขี้เหงื่อมาทิ้งอยู่นี่เนาะ แต่แม่งคือว่าไกลแท้วะ เออ ย้านแน่นี่เว้ย ซูม มันก็ โอ้ ข้อยต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังสิมันเป็นตาย้านเว้ย ให้อารมณ์แบบเสียวอะทุกคนเด้อ เป็นตาย้านนะแนวนี้นะ สิมีหยังมาอั่น จับอีกถุงหนึ่งก็บ่ได้บ่ จับไปเทื่อละถุงเทื่อละถุงอยู่ โอ้ยบ่ไหวเสียวๆแบบนี้ ย้านมีหยังแบบมันมาไล่หลังเรานะเฮ้ย เอาๆๆๆ โอ้ย โอ้ยแม่นหยังวะเมื่อกี้นี่เงาดำๆตะคุ่มๆทุกคน แต่มาเป็นตาย้านแท้แบบนี้ <laughs> เออ เหลียวหน้าเหลียวหลังวกซ้ายวกขวาอยู่นี่ โอ้ย ดีๆเด้อเว้ย เป็นตาย้านแท้ เมื่อกี้นี่แม่นไผก็บ่รู้ เฮ้ย โอ้ย หยังวะ หัวใจกูสิวายห่ามึงเอ้ย You scare me เจ้าย้านข้อยบ่ Neighbor เพื่อนข้างบ้านเนาะโทษที่ข้อยบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าตกใจ เจ้ามาเฮ็ดอิหยังในเวลาตอนกลางคืนแบบนี้ เขาถามเราเนาะ ข้อยก็ตอบไปว่ามื้อนี้ อ๋อมื้อนี้เป็นมื้อที่ข้อยต้องเอาขี้เหงื่อมาทิ้งข้างนอกอะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแต่ว่าให้ระวังหน่อยเด้อ มัน จะมีพวกอันที่แบบบ่เต็มอันนั้นย่างป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ โอเคเรามาเตือนเนาะแต่ว่ามึงมาเตือน โอ้มาเตือนดีๆก็ได้มึงเฮ็ดให้กูตกใจนะห่าเอ้ยเฮ็ดให้ข้อยตกใจอะ ข้อยเล่นเกมตอนกลางคืนเด้ทุกคนจักหน่อยพ่อแม่สิลุกมาด่าข้อยว่าข้อยเป็นบ้าหยังว่าเล่น ฮ้องดังตายคนเดียว โอ้ยเสียงจับขี้เหงื่อก็เป็นตาย้านเว้ย โอ้เมื่อกี้นี้ข้อยฮ้องข้อยทุกคนข้อยตกใจอะ เกินเมื่อกี้นี้นะ สิมีหยังมาเซอร์ไพรส์อีกบ่วะ โอ้ย กลางค่ำกลางคืนแบบนี้คือสิหนาวเนาะถ้าแบบ ถ้าเราอยู่ในเกมอย่างเงี้ยหนาวอีหลีนะความรู้สึกในเกมเป็นไงเบิ่งหิมะตกทุกคน ดนตรีก็เป็นตาย้านเว้ย โอเคเรียบร้อย จั่งใดต่อกลับได้บัดนี้นะ ขอให้อย่ามีหยังโผล่มาเด้อ มัน jump scare ข้อยอีกได้ข้อยตื่นตกใจหมดนี่ อย่าพ่อแม่สิลุกมาด่าข้อยกับมื้อนี้น่ะ มีหยังโผล่มาอีกบ่ อุ้ย โอ้ย ดีที่ข้อยตั้งสติเนาะบ่ตื่นปานใดสุดนี้ มันแม่นไผมาแล่นวะเมื่อกี้นี้ตัดหน้าเรา โอ้ตาย้านว่ะไปๆๆเอ้าแม่นหยัง เฮ้ย What แม่นหยังทุกคน โอ้ยเลือด ห่วยห่วย ขนลุกเดะนี่ เฮ้ย แม่นหยังวะ โอ้ยเวลาเราแล่นมันมีเสียงเว้ยทุกคนเนี่ย โอ้ยตาย ข้อยสิพยายามบ่ตกใจทุกคน ข้อยลิ้นตอนกลางคืนเนี่ยพ่อแม่ข้อยนอนข้อยย้านพ่อแม่ข้อยร้ายพอแล้วนี่ โอ้ยเหลียวหน้าเหลียวหลังว่ะเสียวทุกคน เหลียวหลัง อุ๊ยๆๆๆๆๆ ยังยังยัง ยัง เฮ้ยเฮ้ยมีคนไล่มีคนไล่ อ๋อมีคนไล่เฮ็ดจั่งวะ โอ้ยมีคนไล่ทุกคนมีคนไล่ โอ้ตาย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 มันไล่แทงข้อย แล่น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  โอ้ตาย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  มันไล่ข้อยอยู่ตอนนี้ทุกคน โอ้ย After you ran into the house, this man started knock on the door. When you enter it the apartment you อะไรปะโอ้บ่ทันอ่านบ่ทันทุกคน เป็นจั่งใดวะจบแล้วบ่ โอ้ยจบแล้วทุกคน อ๋อ โอ้ยเอาซะหัวใจข้อยวายว่ะเกมอันนี้ โอ้แต่ก็ขอบใจหลายๆเนาะสำหรับผู้พัฒนาเกมนี้เนาะทุกคน ข้อยก็ เฮ็ดให้ข้อยขนลุกญ้อนแล้วก็ให้ข้อยกรี๊ดแตกญ้อนว่ะทุกคนกับเกมอันนี้ อ้าวแล้วออกจั่งใดวะ แมว โอเคนะทุกคน ก็จบไปแล้วกับเกมที่มีชื่อว่า Garbage เนาะ Take Out Day โอเค เป็นมื้อถิ่มขี้เหงื่อแหละ เอาขี้เหงื่อไปถิ่มมื้อเดียวก็หลอนย้อน โอ้ จั่งแม่นซาด โอเคนะทุกคน ถ้าหากว่าไผถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องใจวาเวเนาะ แม่น อันนั้นมันชื่อเก่า อันนี้ชื่อใหม่ ช่อง JAMJAY Channel เนาะ โอเคทุกคน ขอให้ทุกคนหลับฝันดีเนาะ คืนนี้ บ๊ายบาย